ใหญ่เลย
ลองกินไหมเขาปรับปรุงสถานที่แบบเยอะมากเลยนะ
หาดก็เป็นร้านค้าเยอะแยะมากมาย ระวังรถ ไป
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเอาเบาๆดีกว่าถามด้วยแรงๆหรือเบาๆขาเกี่ยวไว้
เบาก็ได้
โคตรสวยนะครับสระว่ายน้ำที่นี่แต่ว่า
ไม่ให้เล่น
อายตี๋พาเที่ยวพาทำ
เย้
วันนี้นะครับ
เป็นวันหยุดของเราอีกหนึ่งวัน มาที่บ้าน
แหม
มีอายกับพี่ตีแล้วก็น้องยูโรหลับไปแล้ว
เห็นป่ะ
เราใช้ทางออกซ้ายชิดซ้ายลงบางแสนศรีราชา ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นถนนข้าวหลาม ตรงเกาะกลางก็จะเป็น นั่งข้าวหลาม
อ๋อ
ข้าวหลามก็จะเป็นของขึ้นชื่อที่นี่ ข้าวหลามหนองมน
หนองมน
ว้า
อ๋อนี่ดูบรรยากาศ
ว
นี่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่คือรถแน่นมากเลยนะถนนเส้นนี้
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่
จำได้ ชิลๆสบายๆของขายเพียบเต็นท์เพียบแล้วก็ที่จอดรถก็เพียบ
ใช่โอ้
สำหรับวันพฤหัสนี้นะ
ใช่
วันที่เรามากันน่ะ
คนก็มาแต่เช้ากันอยู่เนาะ
ก็พอมี
เออว่า
อันนี้ก็ดูบรรยากาศ
ถึงแล้ว
หุ้ยของขายโคตรเยอะ
เยอะจัด
คุณดูดิเต็นท์กับอะไรวะผ้าใบที่นั่งอ่ะคือเยอะมากอ่ะ
เยอะจัดเว้ย
เลือกเอาเลยอ่ะไม่มีคนนั่งเลย
โอ้50 บาทเนี่ย
50 บาทต่อตัว
ไม่มีบอกรายละเอียดหมดเลยเว้ย50 บาท
ใช่
จันทร์ถึงพฤหัส6 โมงถึง3 ทุ่ม
มันยาวมากเลยนะหาดบางแสนอะ
ใช่หาดมันยาวมาก
ดีมากเลย
เนอะ
ตอนนี้เราอยากเล่นน้ำมากเลย
แล้วแบบวันนี้ไม่มีแดดด้วยโคตรดีอ่ะ
ใหญ่เลย
ลองกินไหม
โอ้
หาดลองเปล่า
รวม เนอะ
นั่งก่อนไหม
ซื้อของก่อนเหรอนั่งก่อนก็ได้ โอ้ดูดิโห เป็นล้านเนี่ย ที่นั่งละ50 บาทมา3 คนเขาคิด150จะมีกระดาษทิชชู่ แล้วเราก็ต้องใช้ปกติก็ต้องไปซื้ออยู่แล้วก็มีถังขยะอันนี้ให้ด้วย แต่ว่าตรงใกล้ๆหาดมันก็ จะเป็นที่นั่ง10ที่นั่ง 8ที่นั่ง6ที่นั่ง4ที่นั่งไล่มาจากหาดตรงนั้นน่ะใกล้หาดสุดจะเป็น10ที่นั่งสำหรับกลุ่มใหญ่มาเขาก็จะมีคนเอาเมนูถามว่าเอานู่นไหมเอานี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีร้านค้าเขาเดินมาให้น้ำแข็งถัง20
10 ใช่
บาท น้ำโค้ก50 บาทมีแก้วมาให้ด้วย ถ้าเราไปซื้อแยกเราก็ต้องซื้อแก้วอีกก็พอๆกัน
ซื้อนี่
ได้อุดหนุน
ถ้าซื้ออันนี้ไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดหมดก็เดินเซเว่นก็ได้เดินแบบไปเล่นไปซื้อถ้วยยกถ้วยมาก็ได้ ถ้าเกิดไม่สั่งเขา
อร่อยไหม กินด้วย มันร่มเย็นดีอ่ะคือ
หนาว
เต็นท์อ่ะเต็นท์เขาแบบ ปิดคลุมหมดเลยอ่ะยาวๆเลยมันเป็นแสนแสนร่มอ่ะคิดว่านะ
มันขาดอ่ะ นึกไม่ขาด
โอ้ยโคกชื่นใจเว้ย
จ้ะ35 บาททุกอย่างจ้ะกุ้งปูทอดมันกุ้งชุบแป้งจ้ะมีหลายอย่างชี้เอาอะไรก็ได้จ้ะ3
อะไร
อย่าง100เดียว ทอดมันปลาหนองมนอร่อยนะเหนียวนุ่ม ปูกรอบ
เที่ยวอ๋อปูใช่ไหมกินได้อ่ะอ่ะหยิบเลย
เอาหยิบเลยไม่เป็นไรยก เอากล้ามแหลมออกนิดเดียวนอกนั้นเคี้ยวได้หมดคนมีฟันนะ
อืม โอ้นี่ก็ได้
ครับ แล้วเอาอะไรอย่างอ่ะชอบอ่ะ
เอากุ้ง
อ่า
เคี้ยวได้หมดทั้งตัวมันไหมลูก
ตำไทยไข่เค็ม ตำไทยไข่เค็ม80
ยำไข่แมงดา
ยำไข่แมงดานี่100ข้าวผัดจานใหญ่จะข้าวผัดจะมีจานใหญ่กับจานเล็กจานเล็ก150จานใหญ่200อันนี้ปูม้าครึ่งโล350
ข้าวผัด
บาท กินเลยลูก จัดไป เป็นไงครับ
ถ้าเกิดบ่บดกะไปกินอยู่โรงแรมน่ะบ่
ได้ครับ
นี่ครับ
ง่ายบ่เลย
ปูโอ้ ครึ่งโล350อืม อืม อืมไข่แดงๆกรุบๆมันๆเลยเว้ย โอ้
แดง
อืม นี่ครับก็กำลังเช่าห่วงยางครับ ห่วงยางใหญ่สุดราคา60 บาท ว้าว โอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เป็นไงบ้างครับ ฮัลโหลครับ
ตอนนี้เราจะมาเล่นนี่ คนละ150 บาท
โลมาใส่ชูชีพก่อน
โคตรเจ๋งอ่ะใส่ชูชีพก่อน
ชุดเด็กไหมอะ
ไปขึ้นเลยเหรอ
ไม่กลัวไม่หลี
ยิงวะเนี่ย
โอ้สตาร์ทรถด้วย ไปเลยไปเลย
เอาแรงๆหรือเบาๆครับ
เอาเบาๆก็ได้
เอาเบาๆดีกว่าถามด้วยแรงๆหรือเบาๆขาเกี่ยวไว้
จับ
เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยโอ้โหขาเกี่ยวไว้โอ้โห มันไหม จับดีๆจับดีๆกูรอจับเดี๋ยวเบาเบาเบา จบแล้ว จบแล้ว
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
ครบรอบแล้วประมาณ10 นาทีเนาะ โอ้โหโคตรยังมันอ่ะถ้ามีคลื่นก็เด้งเด้งอ่ะเนาะ อ๋อครับ
เกือบตก เกือบตกดีนะข้างหัวจับแน่นอยู่
โหสะใจว่ะ
ยูโรแบบ ยูโรอ่ะดีนะมาสุดท้ายแล้วมือหลุด
สงสัยหมดแรงเกาะ
เออ
คือเขาบอกว่าถ้าคลื่นแรงมันก็จะแรงอ่ะมันก็จะเด้งเด้งอ่ะโอ้โหยังมันเฮ้ยคุ้มอ่ะคุ้มมาต้องเล่นเลย
ใช่
คือเราไม่เคยเล่นไง
ใช่
โจว่า The Blue X
บลู X บางแสนโทษนะคะพอดีเช่าห้องไว้ค่ะต้องไปติดต่อที่ไหนเอ่ย
พอมาถึงใช่ป่ะที่นี่อ่ะเขาไม่มี ออฟฟิศใช่ไหม
ไม่มี
หนูโทรหา Agoda Agoda ให้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งเป็นของ
ใช่เจ้าของห้องที่
ห้องเนี้ย
เราจอง
เสร็จแล้วพอโทรไปเขาก็ส่งรายละเอียดเป็น SMS แล้วหนูก็ไปบอกพี่รปภว่าเอาห้องเบอร์นี้นะแล้วก็ค่อยขึ้นไป ทุกทีเราจะไปแล้วมันจะมีออฟฟิศให้เราติดต่อ
นี่ ใช่ ที่คอนโด
แล้วก็ยื่นเอกสาร Agoda เนาะเขาก็จะรู้ทันทีเลยว่าห้องไหนห้องไหน
ใช่
แต่นี้
อันนี้มันครั้งแรกอะเนี่ย
ครั้งแรกอีกแล้วเว้ย
ปกติก็นอนโรงแรมแต่คอนโดอย่างที่บอกมันก็มีห้องนิติบุคคลนั่น
แต่ที่นี่ไม่มีนิติบุคคล
งง ไปดูห้องกันว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงยูโร
ปีดโบน เอารถ ไปป่าไป
เหรอ
อุณหภูมิร่างกาย
35เว้ย ชั้น2เองไง ช่วยประหยัดไฟนะเนี่ย โอ้
ล็อกแล้ว
เปิด โอ้ย
มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ นี่แล้วก็มีพวกอุปกรณ์
โอ้พวกนี้คือใช้ได้
ใช้ได้หมด นี่ชุด
ถ้วยมีถ้วยแค่ชุดเดียว
นี่ค่ะ
แค่ชุดผู้ใหญ่ก็มี อุ้ยมีกาน้ำร้อนมีเครื่องปิ้งขนมปัง
ถ้วยชาม
ก็ต้องระวังแตกของเขานะนี่แล้วก็ที่นั่งเล่นทีวี
ทีวีใหญ่มาก
โอ้โหทีวีใหญ่มากอะ
มันใหญ่ไปอ่ะ ใหญ่ไปสำหรับ
ทีวี 50 นิ้วนี่แล้วก็ นี่ห้องนอนใหญ่ของเขาเป็นไม่ใช่ระเบียงนะเป็นหน้าต่างเฉยๆนี่ ตู้
นี่ไงที่นอนเสริม
นี่คืออะไร อ๋อที่นอนเสริมเพื่อนอนกันหลายคนไง ก็มี มีไม้แขวน กระจก ขยะเขาก็ทำไว้ให้พร้อมเลย ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำสวย เป็นคอนโดเขาแต่งน่ารักอ่ะ สวยมากเลยนะ บอกตรง นี่ดีไอ้ฝักบัว แล้วก็ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ มีพวกครีมอาบน้ำอะไรให้ใช้
เยี่ยมเยี่ยมมีร้อยเยี่ยมกันแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยมีเครื่องซักผ้า
โอ้ด้านนอกยังไม่ได้ดูเลยยูโรระวังนะระวังชนกระจก โอ้เครื่องซักผ้าแบบ ใหม่ๆเลยอย่างดีเลยอ่ะ ไม่มีราวแขวนตาก ถ้ามีราวแขวนตากแจ่มเลยเพราะว่าตรงเนี้ยมันพัด สระน้ำอยู่ข้างบน
ใช่ถ้าเกิดจะไปสระน้ำก็เดี๋ยวค่อยไปไปไหม
ยอ โคตรสวยนะครับสระว่ายน้ำที่นี่แต่ว่า
ไม่ให้เล่น เขาจะปรับปรุง แล้วก็ต้องปรับปรุงวันนี้เสร็จอีกทีวันอาทิตย์
ผมเพิ่งจะปิดเองวันที่28ก็คือวันนี้นะครับถึง30โอ้โห เมื่อกี้นี้น้องอายส่งอีเมล ไปหาเจ้าของคอนโดสระว่ายน้ำเล่นไม่ได้เจ้าของห้องคอนโดห้องนั้นน่ะก็เลย
สถานีติ
ก็คงจะติดต่อไปทางนิติหรืออะไรอย่างเงี้ยเจ้าของคอนโดห้องนั้นก็โทรมาหาแล้วก็บอกว่า คุยกันแล้วเดี๋ยว คุยกับนิติแล้วเดี๋ยว เอาคีย์การ์ดตึก A ให้ไว้ ทั้งนั้นที่เราอยู่ตึก B นะ คีย์การ์ดตึก A ให้ไว้เพื่อที่จะ ให้น้องยูโรกับพวกเราอ่ะไปเล่นน้ำได้โอ้โห โคตรดีอ่ะเนาะ นึกว่าแบบเขาจะทิ้งเลยว่าไม่ได้คือไม่ได้จบเขาหาทางแก้ไขให้จนได้เว้ย อุ้ยอันนี้ประทับใจเลยที่แรกถอดใจนะว่าไม่ได้เล่นแน่นอน
ใช่ซีเรียสมากโมโห คือแบบหน้ามืด
โอ้ย นี่ยกนิ้วให้เลยคือแบบหาทางแก้ไขให้เราอ่ะโคตรดีเลยเนาะ อันนั้นแหละเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนแล้วก็ไปเล่นฝนเริ่มลงเม็ดแล้วไป
หาดวอนนภานะครับตรงนี้ก็เล่นน้ำได้ โอ้เขาปรับปรุงสถานที่แบบเยอะมากเลยนะแต่ก่อนเป็นแค่ที่นั่งแบบธรรมดาอันนี้ต้นไม้แล้วก็มีแบบ ทำให้มันแบบ มาเดินเล่นกัน ทางนี้
ไป
ไปแล้ว
กลัวกลับไม่ได้ไง
น้องกลัวกลับไม่ได้
ตรงข้ามหาดก็เป็นร้านค้าเยอะแยะมากมาย ระวังรถ ไป
ห้องน้ำคืออะไร
ห้องน้ำ
นี่สุขา5 บาท
ต้องสวยขนาดนี้ ต้องหวานขนาดนั้น เราเดินชิดๆนี่หน่อย
โอ้นั่นไงที่ว่าหนูไปญี่ปุ่นอ่ะ
โหคนอย่างเยอะเลย
เนี่ยเขามาขายที่ ไม่รู้ว่าเป็นญี่ปุ่น ฮะ
เขาปูพื้นแบบ อย่างสวยเลยอ่ะ มีหญ้าด้วยแบบเป็นสนามหญ้าแซมด้วย
เอามาไม่เที่ยง
เป็นที่นั่ง หลายๆจุดเลยนะ เมื่อก่อนมันไม่มีปูนอย่างนี้เนาะ ทั้งปูนทั้ง อิฐอย่างเงี้ยไม่มี 2 ปีมาแล้วที่เคยมาตอนนั้นจะเป็นหินอย่างเดียว ตอนนี้แบบโคตรสวยเลยเองได้ของกินมานิดหน่อยเองเนาะ
เหมือนต้นมะพร้าวปลอมเลยลูกมันอะ
เออ ช้าๆไม่ต้องรีบ โรนั่งกินแบบบรรยากาศโคตรดีอ่ะ
พระอาทิตย์กำลังตก
6:30เลยรีบมาว่ายน้ำเลย
ว้าว
ว้าว
พี่เดวิดก็ลองไปเอาหน้าต่างมา
มองเห็นทะเลด้วยคอนโดนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะ สวยงามมากเลย
พวกนั้นเขาต้องมาออกกำลังกาย
ดี กำลังจะออกจากคอนโดนี้แล้วแล้วเดี๋ยวจะขับรถไปที่อะไรวะ ที่
เขาเรียกชื่อว่าสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล
อยู่ใน
อยู่ในมหาวิทยาลัยบูรพา
ใกล้ๆคอนโดที่เราเช่าอยู่
ห่างจากคอนโดประมาณ 1.5 เมตร
ใช่ 1.5 กิโลเมตร
1.5 กิโลเมตร
ใกล้ๆเองเดี๋ยวไปดูดิเป็นไง
ถ้าเดินก็
อ๋อนี่วงเวียนแรก
เด็ก 40 ผู้ใหญ่ 80
นิดหน่อย แม่ ต้องดูว่ามันคุ้มเปล่า